สวัสดีครับ พบกับ Greanfilm Channel นะครับ วันนี้มารีวิวกล้อง Kodak M สามสิบห้า นะครับ มาพร้อมด้วยกันทั้งหมด สาม สีกัน นี่คือสีเหลือง สีชมพู สีเขียวมิ้นท์นะครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมถ่านนะครับ สองก้อน ขนาด เอ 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 ก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Instagram หรือไม่ก็ Facebook greanfilm พิมพ์ไปนะครับ G R E A N F I L M หรือไม่ก็ Line S greanfilm ก็วันนี้จะมารีวิวกล้องตัวนี้กันนะครับ การใช้งานเบื้องต้น การใส่ฟิล์ม ก็มาดูสเปคกันก่อนนะ ทำมาจากพัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะครับ มาพร้อมเลนส์ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ระยะโฟกัสเริ่มต้นที่ หนึ่ง เมตร ก็ เอฟ สิบ Speed Shutter นะครับ ช่องมองภาพก็จะมีแฟลชนี่นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ขนาด เอ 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 นะครับ เป็นระบบกล้องแมนนวล เราก็มาดูขั้นตอนแรกเลยนะครับ การใช้งานเปิดฝา แกะใหม่ๆเลย รีวิวสีเขียวมิ้นท์นี่แหละ สีเหลืองเขารีวิวเยอะละ ใส่ฟิล์มกดลง สังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะมีแกนหมุน จะมีตัวล็อกฟิล์มอยู่อันนึงนะครับ แล้วก็ดึงฟิล์ม ดึงให้มันตรงนะครับ แล้วก็มือกดไว้ หมุนขึ้นฟิล์ม ถ้าใครขึ้นฟิล์มแบบนี้ไม่ได้ มันก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ คือกดถ่ายไม่ได้นะครับ หลายท่านเป็น ถ้าหมุนขึ้นฟิล์มแล้วฟิล์มฟิล์มเดินตามแกนที่เราหมุนปิดฝาเลยครับ รูปแรกกดถ่ายทิ้งไปได้เลยครับ เพราะว่าฟิล์มโดนแสงแล้ว มาดูรูปที่สองนะครับ จะมีเสียงดังแกรก คือเป็นที่ใช้งานได้แล้วครับ ก็ตัวนี้ก็จะเริ่มนับจาก S แล้วก็ตามด้วยเลขคี่นะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ไปเรื่อยๆ จนหมด ไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็กดถ่าย กดขึ้นฟิล์ม เปิดแฟลช ไฟจะแดงขึ้น นี่ฮะ แสงแฟลช ชัตเตอร์ก็จะลั่นขึ้น พอถ่ายครบจำนวนก็จะหมุนขึ้นฟิล์มไม่ได้ เราก็จะกอฟิล์มกลับโดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน ท่านที่เคยใช้งานกล้องฟิล์มแบบอื่นมาก็จะง่าย ส่วนท่านที่มือใหม่ก็แนะนำให้ดูคลิปนี้นะครับ หมุนกอฟิล์มกลับ ปึ๊บ เรียบร้อย ฟิล์มก็เรียบร้อย คือถ่ายครบ มันก็กลับเข้ามาอยู่ด้านใน ส่งล้างได้รูปภาพมาดังนี้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด follow ช่อง greanfilm ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ